ำถามแรกก็คือทำไมถึงเลือกที่จะสนิทกันครับ
ฮะยังนะ
เรายังไม่ได้สนิทกัน
ยังนะคือเขาเรียกว่า
เอาความจริงบ้างดิไหนพูดความจริงบ้างดิ
ความจริงเขาเรียกคุ้นเคยกันในวงไพ่ คือเจอคุณครั้งแรกก็คือเจอที่ผมทำทัวร์
ใช
แล้วผม่ก็ไปลาวด้วยความที่ว่าในกลุ่มนั้นนะค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกันหมายถึงว่าพวกลูกทัวร์ทุกคนนะเขาคุ้นเคยกันและกลางคืนอ่ะเราก็มีการเปิดบ่อน
ถูกต้องเราเปิดบ่อนกันที่นั่นเลย
เราเปิดบ่อนด้วย ถึงขั้นเรียกว่าทัวร์ผมไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
เปิดห้องใหม่เพื่อเป็นบ่อน
โอ้อันนี้เรื่องจริงแล้วจุดเริ่มต้นของรายการนี้ที่มาสนิทกันไปเรื่อยๆคือคุณโทรมาว่ามีเจ้าของงานจะให้ฉันไปทำพิธีกรคือไปด้วยความรู้สึกว่าก็อยากไปเจอเขามันสนุกดีก็ไปสนุกสนุกกัน
เอาใจเวลา ที่ไหนวะ เขามาช่วยงานไม่คิดค่าตัว
ทีนี้ วิบอกคุณงามความด
เขามาช่วยงาน
ี ใช่แต่ขโมยของฉ่ำเลยนะแล้วพอเสร็จปุ๊บอะเจ้าของงานนั่นแหละ
โอ้ดูปูก้อน
กูไม่พูดละ
เจ้าของงานทำไมครับ
คุณวูดเขาก็เรียกไปคุย
นี่ครีมสลัดดู
เรื่องมึงแหละ นั่นแหละเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบดีมากเลยอะไม่แบบเคมีดีมากเลยเราน่าจะมาทำอะไรด้วยกันนั่นนี่นั่นนู่นก็เลยบอกพี่ทำ YouTube ไหมล่ะเพราะว่าเรากำลังทำ YouTube กันอยู่นู่นนี่นั่น
อ๋อและอีกอันหนึ่งก็คือร้านที่เราไปอ่ะไอร้านที่เอามา
เออ
คืออยากจะช่วยแบบพี่วุฒิเขาถนัดโอท็อป
ใช่นั่นแหละ
เขาก็จะแบบอยากไปแบบชุมชนเพราะฉะนั้นที่แรกที่เราไปก็เลยเป็นตลาดน้ำท่าคา
ถูกต้องแต่ว่าตอนแรกเราจะทำแบบรายการชื่อวิถีวิถีวิถีอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่บอกว่าแบบมันไม่เข้ากับพวกเราด้วยความที่ด้วยไลฟ์สไตล์เราไม่ใช่ก็เลยกลายเป็นเที่ยวไปเที่ยวมาพอไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรจะบอกว่าเที่ยวกับหมอ
คือเราไร้ความคิดนั่นเอง
ใช่คิดได้แค่นั้น